The matter what matters to you.
Life Crisis.
เพราะชีวิตไม่ต้องเศร้าคนเดียว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายการ Life Crisis นะคะอ่ะให้โอกาสกลืนน้ำ
<laughs> ขอโทษค่ะกลืนน้ำอยู่พอดี อยู่กับมาเฟืองนะคะ Psychotherapist แล้วก็เจ้าของเพจ Beautiful Madness by มาเฟืองค่ะ
ค่ะวันนี้เนี่ย เราเราแนะนำตัวเองไปยังอ่ะ <laughs> ยังไม่แนะนำ
เธอยังไม่ได้แนะนำตัว เออ อยู่ดีเธอก็โยนให้ฉัน
ใบเตยค่ะ น้องสาวพี่มะเฟืองเองค่ะ
<laughs> เออ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเพื่อนบ้างดีกว่า เพราะว่าจริงๆเราเราไม่ได้คุยเรื่องเพื่อนมาสักพักแล้วเนอะแต่ว่าสิ่งที่เป็นความจริงเลยก็คือเรื่องเพื่อนเป็นเรื่องที่ sensitive เหมือนกันนะเธอ เป็นหนึ่งในความสัมพันธ์ที่
มาก
sensitive มากในในชีวิตคนคนหนึ่ง
ใช่ คือบางทีคนอาจจะมองว่าเพื่อนมีมิติเดียว ก็คือเพื่อนกันเพื่อนตายเฮ้ยสนุกเฮฮา
อืม อืมอืม
มีเพื่อนก็คือดีใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะ การคบเพื่อนคนนึงมันมีหลายรสชาติมากเลยอ่ะ มันมีโกรธ เสียใจ อิจฉาก็มี
เออ
เออ ไม่ ไม่แปลก
ใช่
แล้วก็มีน้อยใจ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นั่นแหละค่ะ
ใช่ ใช่แล้วแล้วความน้อยใจอ่ะบางที limit มันไม่ชัด
อืม
เหมือนเออคือเหมือนบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเออถ้าเราน้อยใจแฟนเออมันมันได้ เพราะว่ามันแฟนมีหนึ่งคนเอออย่างเงี้ยมัน
ใช่
make sense แต่ว่าเวลาน้อยใจเพื่อนเหมือนบางที limit มันไม่ชัดแล้วบางทีเราก็ถามตัวเองว่าเอ้ยเราน้อยใจไปไหมหรือเราคิดเยอะไปไหมเพราะว่าขอบเขตมันมันมันเบลออ่ะ
อืม
อืม
คล้ายๆกับก่อนหน้านี้เราจะมี อี พี ที่เรียกว่าห่วงเพื่อน มันจะคล้ายๆกันเลยว่าพอมันเป็นความรู้สึกที่ว่าง้องอนหึงหวงน้อยใจอย่างเงี้ยกับเพื่อนได้ไหมวะอะไรซึ่งเรามองว่ามันมันได้แล้วทุกคนก็ก็ก็ต้องตอบในใจกันอยู่แล้วว่าได้
อืม อืม เออ
เพราะ
อืม
ไม่ว่าจะกี่ช่วงกี่วัยอะเราเราว่าทุกคนต้องเคยน้อยใจเพื่อน
ใช่พูดเลยว่าฉันเป็นคนฉันเป็นคนห่วงเพื่อนมากฉันเป็นคนโรคกลัวเพื่อนไม่รัก
อืม พี่เฟืองพี่เฟืองเป็นคนมีเพื่อนเยอะมากพี่เฟืองตามน้อยใจหมดเหรอนึกไม่เหนื่อยเหรอ
มาก <laughs> ใช่ ใช่ใช่น้อยใจน้อยใจแบบระริกระรีอ่ะเออ
เออ คือจำได้เลยว่าโมเมนต์น้อยใจครั้งแรกที่เกิดกับเราก็คือตอนช่วงประถม
เออ
ประถมที่เราเห็นว่าเขาอะไปเกาะกลุ่มกันจับกลุ่มเล่นอะไรกันก็ไม่รู้โดยที่ไม่เรียกเราแค่นั้นน่ะก็น้อยใจแล้วมัธยมมาเป็นช่วงที่แบบว่าอุ๊ยแต่งแต่งสวยในสักหน่อยเริ่มไปห้องน้ำไปส่องกระจกด้วยกันเพื่อนไม่ชวนไปเข้าห้องน้ำอ่ะเออผู้หญิงมันต้องจับกลุ่มกันไปเข้าห้องน้ำนึกออกปะแล้วเพื่อนไม่ชวนไปก็น้อยใจน้อยใจแบบโหรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกอ้างว้างอ่ะเออแค่เราไปโรงเรียนแล้วเพื่อนวันนั้นเพื่อนไม่มาโรงเรียนเราก็รู้สึกเหงาๆแปลกๆแล้วเนาะแต่เนี่ยเพื่อนอยู่ตรงนั้นแล้วเพื่อนเลือกที่จะไม่ชวนเราอ่ะเออ
เออ อืม เออ เออ อืม เออ เออ คือตอนตอนตอนฉันอยู่มอต้นอย่างเงี้ยก็คือสนิทกันสามคนใช่ป่ะเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เลยตีต่างตัวเองเป็น Project H เออฉันก็เป็นกิฟต์แล้วอีกสองคนก็คือเป็นพลอยกับแอนนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ๋อ
แล้วก็คือจะสนิทกันสามคนแล้วแล้วมันจะมีความ proud ภูมิใจว่าแบบเอ้ยพวกเราโปรเจกต์ H เว้ยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแล้วก็เหมือนมาอยู่ช่วงนึงที่ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยสองคนนี้มาสนิทกันเกินหรือเปล่าวะเพราะมันเป็นสามคนไง get ป่ะคือมันต้องเป็นมันเป็นเลขคี่อะมันไม่แบบมันคู่คู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อ๋อถูกต้อง มันเป็นเลขคี่อะอืม บอกเลยว่าเจ็บปวดมากการมีเพื่อนกลุ่มสาม
เจ็บปวด
คนเนี่ย
แล้วแล้วก็เหมือนแบบพร่ำพร่ำพรรณนาไปใน message ว่าเหมือนแบบเอ้ยทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้แบบเรายังเป็นสามคนกันอยู่ไหมอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนสองคนก็คือ react สองอย่างเพื่อนคนหนึ่งก็แบบเฮ้ยมาเฟืองไม่เรายังรักแกเหมือนเดิมอีกคนหนึ่งก็คือแบบฮ่าฮ่าจะบ้าเหรอคือก็คือตีเป็นแบบเรื่องไร้สาระไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งเฟืองรู้สึกว่าเออโอเคเข้าใจคือตอนนั้นนะมันมีความเหมือนแบบ
อืม
ทุกครั้งที่นัดกันอ่ะกลัวว่าถ้าครั้งเนี้ยไม่ไปอ่ะเราจะโดนลดระดับความสัมพันธ์ไปนะอะไรเงี้ยแต่คือตอนนั้นน่ะมันแบบมันเด็กมันเด็กมอต้นน่ะมันมันไม่สามารถจะไปได้ทุกครั้งเว้ยมันต้องแบบโหออกจากบ้านไปขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมีความลำบากนิดนึงอ่ะเออ
อา อืม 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 ๆ ๆ ตอนนั้น ตอนนั้นช่วงมัธยมเหรอคะ ประถม เอ๊ยประถมใช่ไหม?
อืม อืมประถมมัธยมอะไรประมาณนั้นน่ะไม่แน่ใจว่าเด็กขนาดไหน
อ๋ออืม เอ่อ พอ พอเข้ามหาลัยมาเราเลยรู้สึกว่า ไอ้อาการน้อยใจเพื่อนอะ เราต้องดีลกับมันให้ได้ เพราะว่ามหาลัยอะเป็นช่วงที่ตัวแปรเยอะมาก
อืม
เราจะไม่ได้เรียนกับเพื่อนสนิท ถูกไหมเพราะว่าเราจะลงโรงเรียนไม่เหมือนกัน
เออ
เพื่อนอาจจะต้องแยก
เออ
เมเจอร์ เออ แล้ว แล้ววิชาเนี้ย คือต่อให้เรียนวิชาเดียวกัน เพื่อนลงไม่ทัน เราลงทัน ก็ไม่ได้เรียนด้วยกัน เราเลยต้องดีลกับความน้อยใจเพื่อนน่ะหนักมาก
เออ
แล้วคือน้อยใจที่ว่าเนี้ยหมายถึงว่าเพื่อนน่ะไปเรียนใน sec อื่นใช่ไหม ไป sec section อื่น แล้วเราก็จะเห็นว่าเพื่อนมีเพื่อนใหม่ เออแล้วก็จะชวนกันไปนั่นนู่นนี่
เออเออเออ ความเพื่อนใหม่ตัวละครใหม่
ก็ ถูกต้อง แล้วแล้วเราก็เห็น
เออ
Story ไอ จี ว่าเพื่อนไปเที่ยวกัน ไปกินข้าวกันแบบไม่ได้ชวนเรา ก็เหงาอะ มันเหงา มันอกหักอะ
อืม
เพราะว่าเรายึดติดกับเพื่อนกลุ่มเดียว อะไรเงี้ย การ การที่เรายึดติดกับเพื่อนกลุ่มเดียวมันจะทำให้เรารู้สึกอย่างเงี้ย
แล้วมันจะมันจะตามมาด้วยเวลาที่สมมติว่าสิ่งไหนงานไหนอีเวนต์ไหนที่เราไม่ได้รับการชวนครั้งต่อมาที่เราเจอกันอ่ะมันจะมีมันจะมี inside joke หรือว่าจะมีมันจะมีอะไรบางอย่างที่เรา connect ไม่ได
พลาด บอกเลยว่าพลาด
้เออที่เราเป็นแบบเอาอะไรเรื่องนี้คืออะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะที่ที่ที่เฟิงที่เฟิงเข้าเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่เฟิงอ่ะไม่กินไม่กินเหล้าเลยเพราะฉะนั้นนะเวลาที่พวกเพื่อนไปผับกันอ่ะเราก็จะไม่ไปเพราะว่าเราเราไม่อยากกินเหล้าอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
ก็กลายเป็นว่าเราเรารู้สึกเราพลาดเยอะแล้วบางครั้งอ่ะคือคือตอนเด็กๆอ่ะการไปผับมันจะสนิทกันมากโดยปริยายคือคือคือประสบการณ์ของการเห็นคนเมา <laughs> และการได้ช่วยเหลือการได้แบบลูบหลังอะไรอย่างเงี้ยเออเออคือมันจะทำให้แบบโอ้โหสนิทกันมากอะไรอย่างเงี้ยทำให้ทำให้เฟิงรู้สึกว่าเออช่วงนั้นนะเรารู้สึกว่ามันเราเหมือนมันมีบางอย่างที่เราไม่ได้
ใช่ ใช่ๆมันได้ขำโมเมนต์โมเมนต์แบบ แย่ ๆ
connect บางส่วนเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม ๆ ตอนนั้นเรา เราก็มีเพื่อนคนหนึ่งเหมือนกันที่เขาไม่ได้ชอบ ชอบดื่มเหล้า แล้วตอนนั้นเราก็ไปสังสรรค์ช่วงปี สาม ปี สี่ นี่แหละ สังสรรค์หนักมาก แล้วเข้าใจเลยว่ามัน มันจะห่างกันเราก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนคนนั้นจะน้อยใจเราไหมนะ
เออ อืม
แต่ แต่เราจำได้ว่า เออ ไอ้การเห็นเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยเมาอะไรเงี้ย มันมีเรื่องให้คุยในวันต่อมาไง
ใช
มันมีเรื่องให้ล้อกันเรื่อยๆว่าแบบเฮ้ย
่
มึงจำได้ไหมเมื่อคืนมึงทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
เออ
เออ นั่นแหละ แต่ว่าพอ พอเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยไม่ได้ไป มันก็ไม่รู้จะคุยอะไรเลยจริงๆอะ เรายิ่งแบบ
อา
ห่างกันด้วยปัจจัยหลายๆอย่างด้วยอะ เออ
แล้วจนบางทีอะเราเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราต้องพยายามไปไหมวะไม่ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวเราแบบเดี๋ยวเราพลาดเราเรามันคือเรารู้สึกโดนแบบไม่ไม่ได้โดน
อืมอืม
exclude อะเหมือนโดนออกออกไปอยู่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม มาพูดถึงอันนี้กันดีกว่า พฤติกรรมของเราตอนที่เรารู้สึกน้อยใจอะ พี่เฟืองตอนที่น้อยใจ
เออ
พี่เฟืองดีลกับมันยังไง ความรู้สึกแรก แล้วก็สิ่งที่ทำกับเพื่อนในตอนนั้นอะ
คือฉันน่ะเป็นคนหน้าออกอยู่แล้วคือถึงแม้ว่าฉันจะไม่พูดอะเออออร่าของฉันออกเพราะฉะนั้นเพื่อนน่ะจะสัมสัมผัสได้ทันทีเวลาที่งอน
อืม อืม
อยู่อะไรประมาณเนี้ยแล้วแล้วเราอะเป็นโรคแบบ passive aggressive อะคือเป็นโรคที่แบบไม่บอกหรอกนะเธอต้องรู้เองหรือว่า
อืม มันเป็นเกรี้ยวกราดแบบ แบบอ้อมๆไม่ให้รู้ตัว
เออเกรี้ยวกราดแล้วแล้วมันน่ารำคาญเว้ยหมายถึงหมายถึงว่าเฟืองมองตัวเองนะเพราะว่าอะอย่างบางทีอะเวลาไปปาร์ตี้งานหนึ่งอะไรเงี้ยเราเห็นแบบเพื่อนมีจำได้ตอนนั้นเลยงานน่าจะ
อืม
Treasure มั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราเป็นโรคแบบห่วงเพื่อนอะแล้วเราจำได้
อืม
moment นั้นคือเพื่อนก็เมามากอะไรเงี้ยเพื่อนสนิทมากตอนนั้นชื่อกุ๊กไก่เออกุ๊กไก่ก็เมามากแล้วก็เมาก็ไปเต้นกับคนอื่นแล้วตอนนั้นนะฉันเป็นแบบทำไมกุ๊กไก่ไม่สนใจแล้วทั้งๆที่มันเป็นแบบมันเป็น
อืม
setting ที่ทุกคนเมาอ่ะ get ป่ะแล้วฉันก็เป็นแบบโกรธโกรธกุ๊กไก่มากแล้วก็แบบไม่คุยด้วยแบบนานอะไรกุ๊กไก่ก็แบบทำอะไรผิดวะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเหมือนแบบทำไมเธอไม่สนใจฉันอันนี้อันนี้คือไม่ใช่ไม่ชวนด้วยนะอันนี้คือเหมือนแบบเฮ้ยอยู่ด้วยกันทำไมถึงไม่ให้ความสนใจอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม คิดว่าหลายคนน่าจะเลือกการตอบสนองแบบ passive aggressive เราเองก็เหมือนกัน
เออ
คือ คือถ้าเกิดว่าเรา aggressive ไปตรงๆอ่ะ มันคือการที่เราเดินไปเผชิญหน้าเนาะว่า ทำไมเธอทำอย่างนี้เราไม่ชอบไม่ชอบซึ่งหลายคนอาจจะไม่อยาก
เออเออเออ
ไม่อยากบาดหมางกับเพื่อนใน ใน ในทีหลัง แต่ว่า
ด้วยและรู้สึกว่ามันงี่เง่าเกินไปเออ
ใช่ อ่าใช่ เราเราเองจะโดนมองว่างี่เง่า เราก็เลยเลือกที่จะบอกเขาอ้อมๆไว้ว่าเราไม่พอใจเช่นเราเองก็เป็นเหมือนกัน
เออ
เราจำได้เลยว่าเรา เราทำตัวไม่น่ารักมากๆ แบบว่า passive aggressive ของเราอะคือการทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนรู้สึกผิดที่ไม่ได้ชวนเราเออ
เออเออ
คือเหมือนกับว่าเรามีกลุ่มมีก้อนแหละ แล้วเราเห็น เห็นเพื่อนลงสตอรี่ไปด้วยกันใช่ไหม แล้วเราก็พิมพ์ไปในกลุ่มที่อยู่ด้วยกัน คือเพื่อนอาจจะไป ไปชวนกันหลังไมค์ด้วยอะไร ด้วยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วเราก็พิมพ์ไปในกลุ่มว่า เอ้ย ไปที่นั่นที่นี่กันเหรอ แล้วพอเพื่อนเหมือนเพื่อนจะนึกขึ้นได้ว่า เอ้ย ลืมชวนเราว่ะ ก็เลยบอก เฮ้ย มาดิ มาดิ มึงมาดิ เราก็จะไปตอบ
อีเขาก็มาดิมาดิอะเจ็บป่ะ
เออพอดี คือเราก็เลย ตอนนั้นในความรู้สึกเราตอนนั้นคือ มึงไม่ได้ชวนกูแต่แรกอะ กูไม่ไปหรอกใช่ไหมเราก็เลยพิมพ์ไปว่า
เออเออ
เฮ้ย ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปทำอย่างอื่น คือแต่ แต่จะตอบด้วยความเหวี่ยงบางอย่างอะ แน่แน่นอนว่ามันจะต้องมีน้ำเสียงบางอย่างในตัวหนังสือพวกนั้นแน่ๆนอน
เออเออ เออ
ว่าไม่เป็นไรเว้ย ไม่ต้องชวนทีหลังก็ไม่ต้องชวนแล้ว
เออ
กูไม่ไป
เออ
อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ นั่น นั่นคือสิ่งที่เราทำ แล้วเราอยาก เราจะมีความแก้แค้นเล็กๆด้วยนะ ให้เพื่อนรู้สึก รู้สึกแย่เหมือนกันกับที่เรารู้สึกอะ
เออ
เราอยากให้เขารู้สึกเหมือนที่เรารู้สึก ก็คือ หลังจากนั้นอ่ะเราจะชวนเพื่อนบางกลุ่มไม่นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ <laughs> ว่านั่งเล่าอย่างเงี้ยเหมือนแฉตัวเองแต่มันเคยเป็นอ่ะเขาต้องบอกว่าเคยเป็นตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะคะทุกคน
<laughs>
เออเราชวนเพื่อนกลุ่มอื่นไปแล้วก็ทำโมเมนต์นั้นอ่ะให้สนุกมากๆให้เพื่อนให้เพื่อนคนที่ไม่ได้ชวนเรามาเห็นว่าเฮ้ยฉันสนุกโดยที่ไม่มีแกว่ะเออเหมือนกันเหมือนกันกับตอนนั้นเลยที่แกทำฉันเลยนั่นน่ะคือพฤติกรรมที่ไม่ดีที่เราทำแล้วเราก็มามองย้อนดูว่าเป็นอะไรวะ <laughs> นั่นแหละอืม
อืม เออ ๆ เออ เออ เราขอแทรกในฐานะที่เคยเป็นเพื่อนที่ลืม <laughs> คือเหมือนบางทีอะเราเราเข้าใจเข้าใจความเจ็บนะเพราะเราเคยอยู่อีกฝั่งนึงแต่มันก็มีบางทีที่เราเราลืมหมายถึงว่าบางทีอะมันไม่ได้เกิดจากการเฮ้ยคิดมานานว่าอีกหนึ่งเดือนนะเราจะไปทริปนี้กันเว้ยใครไปบ้างแต่เหมือนบางทีมันคือเอ้ยคืนนี้เอ้ยคืนนี้ว่างใช่ป่ะไปกินข้าวกันมาโอเคเธอว่างเนอะโอเคไปแล้วบังเอิญคนเนี้ยดันแชทมาพอดีเออไปแม่ไปแต่ว่ามันมีอีกสามคนที่ก็สนิทเหมือนกันแต่ว่าคือมันไม่ได้เป็นงานใหญ่อะหรือว่ามันไม่ได้แบบงานวันเกิดงานแต่ง
อ่า อืม อืม
หรืออะไรบางทีแค่แบบไปกินข้าวอะไรเงี้ยมันไม่ได้ตั้งใจจะลืมแต่ว่ามันไม่ได้คิดว่ามันสำคัญมากที่จะต้อง include ทุกคนเป็นสาระสำคัญขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ยเออคือผมรู้สึกว่าบางทีมันเป็นอย่างนี้จริงๆคนลืมมันไม่ใช่ว่าแบบเออฉันไม่รักเธอแล้วฉันสนิทน้อยลงแต่ว่าเหมือนด้วยความสะดวกณตอนนั้นก็คือโอเคคนเนี้ยได้อยากไปกินราเมงเหมือนกันใช่ไหมโอเคได้ก็ไปแค่นั้นเองอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืม เราจะเข้าใจว่าคนนึงมันมันเขาลืมเรามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรก็ตอนที่เรามาเป็นคนที่ลืมเองอ่ะเออ
<laughs> เออ
เราก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่าอ๋อการลืมชวนมันมีอยู่จริง
อืม
เรามาถึงร้านเหล้าแล้วจองโต๊ะเปิดเบียร์ไปสองสามโปรเพิ่งนึกได้เออว่ะคนนี้ลืมชวนทำไมไม่ได้ชวนวะ
เออ เพิ่งนึกได้เพิ่งนึกได้จากการที่เขามาดูสตอรี่
ใช่ใช่เลื่อนดูปุ๊บเอ้าชิบหายแล้วเออประมาณนั้นเลยซึ่งก็ไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าว่าเราลืมแล้วยิ่งถ้าอธิบายไปกลัวจะเป็นเรื่องใหญ่อ่ะก็เลยอ่ะปล่อยเบอร์ไปก่อน
อ้าว เออ เออ แล้วถ้าบอกว่ามาไหมมันจะมันก็จะมีความแบบเออ
แต่ว่าเราขอบคุณเพื่อนบางคนมากเลยนะที่ที่เขาก็รู้ว่าเราลืม
เออ
ลืมชวนแล้วเราแบบมาไหมแล้วเขามาเขาดูไม่ได้คิดอะไรมากอ่ะเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นตัวเลือกสุดท้ายหรือว่าฉันเป็นตัวสำรองหรือว่าอะไรเงี้ยเออสุดสุดท้ายเขามาแต่เราดันรู้สึกรู้สึกติดลบกับคำนี้ถ้าเราโดนเองอะเราจะแบบไม่ไปอ่ะเออเอาเลยอะไรเงี้ยอืมอืมอืมนั่นแหละแต่ว่าการที่โดนลืมชวนบ่อยๆอ่ะมันก็ทำให้เราเปลี่ยนตัวเองด้วยเหมือนกันนะที่ฟองเคย
เออ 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 เออเออ ฉันไม่พิเศษเหรอเออ อืม
work กับตัวเองเรื่องนี้ไหมว่าฉันจะฉันจะไม่โกรธเพื่อนแล้วถ้าเพื่อนไม่ชวน
พี่พงว่าเฟิร์นพี่พงไม่ได้ work แต่ว่าด้วยด้วยไลฟ์สไตล์ของตัวเองที่เปลี่ยนคือไออย่างช่วงโควิดอ่ะอยู่ดีๆฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันฉันฉันจะเป็นคนที่ติดคอนโดติดบ้านได้ขนาดนี้แต่คือมันมีความขี้เกียจออก
อืม
เออเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเพื่อนไม่ชวนไม่เป็นไรเพราะขี้เกียจออกจริงๆแล้วก็ไม่อยากปฏิเสธหรือแบบอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าถ้าไม่ชวนเออก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจะได้ดู
อ่าฮะ
Netflix เรื่องนี้จะได้แบบนั่งจะได้ไปว่ายน้ำหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีอะไรทำคือเฟิงว่ามันคงเป็นการที่เราให้ ความหมายแล้วก็ให้ค่ากับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่การ hang out เหมือนกันนะเออเพราะว่าสมัยก่อนนะมันจะเป็นการ
อืม
hang out กับเพื่อนคือคือ top tier <laughs> คือแบบที่สุดแล้วมันเราเราจะต้องเลือกสิ่งนี้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนเนี้ยด้วยความที่เราให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากกว่าเราก็เลยเราก็เลยงอนน้อยลงมั้งหรือว่าไม่ได้รู้สึกถึงประเด็นของงอนเลยเออ
หรือเป็นไปได้ว่าโตขึ้น
อืมใช่ใช่โตขึ้นอืม
ด้วยเหมือนเหมือนกลับมาโฟกัสตัวเองมากขึ้นด้วยเนาะ
อืม แล้วใบเตยอ่ะ
ว่า ว่าเรา เราได้ work กับตัวเองไหมเหรอ
เออ
การ การ work ของเรามันคือการผ่านจุดที่เรา ที่เราทำตัวอย่างนั้นอะ ที่เล่าไปเมื่อกี้ทำตัวไม่ดีอะมาเยอะมาก
เออเออเออ
จนเราเริ่มไม่ชอบตัวเองแล้ว แล้วเราแล้วเรารู้สึกว่าเราทำน่า
เออ
ไม่น่ารักใส่เพื่อนไปเยอะมาก กลัวเพื่อนจะตีตัวออกห่างจากจากความแบบ
อ่า
passive aggressive ของเราอะ แบบมึงพูดอะไรวะ ทำไมกูต้องมาตีความจากประโยคมึงวะแล้วทำไมชวนมาก็ไม่มา
เออเออ กูทำอะไรผิดขนาดนั้นเลยหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่เออใช่ เราไม่อยากให้เพื่อนคิดอย่างนี้กับเรา
เออ
เพราะงั้นเราก็เลยเปลี่ยนตัวเองบางอย่างอะแหละ ซึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวไปคุยในเบรกหน้าแล้วกันว่าเราผ่านโมเมนต์น้อยใจนั้นมา มาได้ยังไงอืม
โอเค ก็ตอนช่วงนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันว่าเรามีวิธีโอ๋ใจตัวเองยังไงบ้างไหมเพราะว่าเฟืองรู้สึกว่ามีคนที่อยากจะจัดการกับความน้อยใจของเราให้ได้หรือมีคนที่อยากพยายามจะ normalize หรือว่าทำให้เรื่องนี้มันเป็นปกติสำหรับชีวิตให้ได้ไม่อยากจะรู้สึกว่าการที่เพื่อนลืมชวนมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าบางทีเราก็เหนื่อยเหนื่อยใจเหนื่อยใจของตัวเองอ่ะไม่ถึงใช้พลังงานกับการ
โหใช่
แค้นกับการอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ กะการน้อยใจมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยเพราะว่า
มันเหนื่อยเนาะ
เอ่อ มันรู้สึกแย่ไม่พอ มันตั้งคำถามกับตัวเราด้วยว่า เราทำอะไรให้เพื่อนโกรธปะวะ
เออเออ
เราเราคิดมากไปต่างๆนานาแหละว่า
เออ
ว่าช่วงนี้เราทำอะไรให้เพื่อนไม่อยากชวน เรา เราเที่ยวด้วยเราไม่สนุกหรอวะ
เออ
ซึ่งไม่แน่ใจนะ มันอาจจะมี อาจจะมีจริงๆก็ได้เหตุผลของการที่
อืมอืม
ที่ไม่ชวน เพราะว่าเรา เราอาจจะทำอะไรไม่ดีใส่เพื่อนอะ แต่ว่าอยากให้เป็น คิดว่าไง second thought อะ
เออ
รองลงมาก่อน จุดแรกเราอยากให้ ให้แบบว่าลอง ลอง มัน มันทำเพื่อตัวเองด้วยแหละ คือการปล่อยใจสบายๆว่าอ๋อ
เออ
เขาอาจจะแค่ลืม เหมือนที่เราก็เคยลืม เพราะว่าคนเราในชีวิตมัน
อืม
มันมีสังคมมากมายอ่ะ
เออเออใช่ใช่
เออเขา เขาอาจจะจัดการ manage ได้ไม่หมด เราเองก็ ก็เคยเป็นเหมือนกัน มันต้องชวนเพื่อนกลุ่มนั้น กลุ่มนี้ กลุ่มนั้น มันอาจจะตกหล่นไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็ เออ มัน มันก็เกิดขึ้นได้แหละ
แล้วเฟิงรู้สึกว่าค่อยๆเฟรมเอ่อช่วงเวลาที่เราไป hang out อ่ะคือการ hang out กับเพื่อนเนาะการไปเจอเพื่อนอ่ะมันคือมันคือ space หรือมันคือพื้นที่ที่เราควรจะมีความสุขหมายถึงว่ามันไม่ใช่ทุกทุกโอกาสที่ทุกคนจะมีความสุขเช่นเพื่อนบางคนไม่ได้ชอบไปพิพิธภัณฑ์นะเพื่อนบางคนไม่ได้ชอบไปกิน fine dining เพื่อนบางคนไม่ได้ชอบดูหนังเรื่องนี้เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราคิดแค่ว่าเอ้ยการออกไปเจอเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคนไหนอะมันคือการออกไปแล้วเรา มีความสุขแล้วเรา enjoy ไปกับมันน่ะเฟิงว่ามันอาจจะทำให้เรางอนน้อยลงเพราะว่าเราก็ไม่ได้ชอบทุกอย่าง
อืม
ที่เพื่อนชอบเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีบางกิจกรรมที่เราจะไม่ match กับเพื่อนสิวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างพี่เฟิงมีเพื่อนสนิทที่ชอบดูคอนเสิร์ตประมาณเนี้ยแล้วพี่เฟิงเดี๋ยวนี้ขี้เกียจไปคอนเสิร์ตแล้วถ้าไม่ใช่วงที่ชอบจริงๆอ่ะพี่เฟิงก็เลยแบบเออไม่ไม่ไปนะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเขาไม่ชวนก็ไม่เป็นไรแล้วเพราะแบบเออไม่ได้อยากไปเราก็เลยเหลือ
อืม
energy ที่จะไปในกิจกรรมที่เราชอบจริงๆแล้วณ moment นั้นน่ะมันก็เป็น moment ที่ happy จริงๆเพราะว่าเรา save energy ไว้อย่างดีแล้วอ่ะมันเราไม่ใช่ไปทุกอย่างแต่ว่าเหมือนเอ้ยบางบางอันนี้เรารู้สึกไม่คลิกว่ะแต่ว่าก็ไปเพราะว่ากลัวแบบกลัวสูญเสียอะไรไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อา เออ ๆ เข้าใจได้ เหมือนมันจะมีบางจุดเหมือนกันที่ เฮ้ย ทำไมเพื่อนไม่ชวนวะ แล้วพอดูดี
เออ
ๆ นะ กิจกรรมหรือว่าสถานที่ที่เพื่อนคนนั้นไปอะ ลองกลับมาถามตัวเองดูว่า แล้วเราอยากไป เราอยากทำหรือเปล่า
เออ
ก็ไม่ งั้นก็น้อยใจทำไมวะอืม
ใช่ ใช่เราแต่ว่ามันจะมีเฟิงรู้สึกว่าจะมีบางคนที่รู้สึกว่าอย่างน้อยก็อยากให้เพื่อนชวนแต่ว่าเราจะบอกว่าไม่ก็ค่อยเป็นเรื่องของเราแต่เราอยากรู้สึกถึงการให้เพื่อนชวน
อืม นี่ นี่ไงเหตุผลของบางทีเพื่อนอาจจะไม่ชวนเพราะว่าชวนกี่รอบก็ไม่ไป
<chuckles> แล้ว เราเฟิงรู้สึกว่าค่อยๆเฟรมตัวเองใหม่นะว่าเฮ้ยคุณคิดดูดิว่าเราอ่ะมี power นะที่จะบอกว่าเอออันเนี้ยเราไม่ไปโดยที่เราไม่ต้องไปปฏิเสธเขาหมายถึงว่าเราสามารถแจ้งเขาได้เลยเนี่ยคือ
อืม
power ของเราว่าเอออันเนี้ยเราไม่ไปนะ
แล้วถ้าเพื่อนเข้าใจอะ
เออ
แปลว่าเพื่อนดีมากเลยเนาะว่า
ใช่ๆเขาก็ respect เราเออ
งานนี้งานนี้ไม่เข้ากับเราจริง ๆ ใช่ แล้ว แล้วการที่เราอะมีแรงเหลือที่จะไปทำในกิจกรรมที่ชอบอะ
อืม
มันก็อาจจะช่วย อ่า บิลด์ อีกสังคมหนึ่ง
เออ
ที่ทำสิ่งตรงนั้น ที่สนุกกับสิ่งตรงนั้นกับเราก็ได้ เหมือนตอนนี้เรา
ใช่
เราเองก็มีเหมือนกันเพื่อนที่เป็น group กินเบียร์ เพื่อนที่เป็น group ไปคอนเสิร์ต เพื่อนที่ ที่เป็น group ไปช็อปปิง เออ มัน มัน
เออ
กับคนเนี้ยมันสนุกมากกับการทำสิ่งนี้ ซึ่งตอนที่เราไปช็อปปิง เราก็ไม่ได้โทรชวนเพื่อนที่ไปดูคอนเสิร์ต เออ นั่นแหละ ก็คือเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้อะ
อืม แล้วอย่างอย่างหนึ่งเลยที่เฟิงอยากให้ทุกคนจำไว้คือการที่เพื่อนไม่ชวนอ่ะมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้รับความรักหรือว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ถูกรักแล้วคือความบางทีความลืมอ่ะมันก็คือลืมจริงๆไม่เคยเห็นหรอกคนที่แบบลืมแหวนแต่งงาน
อืม
<chuckles> ล้างมือแล้วลืมแหวนแต่งงานอ่ะเขาไม่รักแฟนหรอ <chuckles> เออหรือหรือเออใช่หรือว่าเหมือนแบบออกจากบ้านแล้วลืมมือถืออ่ะมือถือสำคัญกับเขาขนาดไหนอ่ะแต่มันลืม
ลืมแว่นไว้บนหัวอะ เออ มันลืมได้ อืม อืม
มันลืมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าตีความว่าการถูกลืมเท่ากับการไม่ได้เป็นที่รักเพราะว่าในกรณีนี้เนี่ยหลายครั้งเลยการลืมมันก็คือการลืมก็คือสมองคิดไม่ทันหรือว่าทำอะไรรีบๆอยู่เท่านั้นเองอะไรเงี้ยเออ
อาใช่ๆ เราว่าเนี่ย ทุกวันเนี้ยเราอะสมาธิสั้นกันเยอะมากเลยเนาะจาก
ใช่ใช่
จาก Social Media เราสนใจบางสิ่งแป๊บหนึ่งเราก็ลืมแล้ว เนี่ยอย่าง
เออ
อย่างสมมุติว่าคุยกับเพื่อนว่า เฮ้ย ๆ มึงชวนคนนี้สิ พอผ่านไป สาม นาทีลืมแล้วว่าต้องชวน
เออ
เออ แล้วอยู่ ๆ ก็ อ้าว ถึงร้านแล้ว อย่างเงี้ยบอกเลยว่าเราสมาธิสั้นมาก
เออใช่ใช่ ใช่ใช่
ไม่แปลกถ้าเราจะลืมหรือทำใครตกหล่นไปบ้าง อย่างเงี้ย แล้วก็คิดว่าทุกคน วันวันหนึ่งทุกคนจะเรียนรู้กับการที่อยู่ กับตัวเองอยู่ตัวคนเดียวได้ แต่ว่ามันอาจจะต้องผ่านความแบบน้อยใจมาหลายครั้งหลายครา
อืม
แล้วก็ผ่านการทำนิสัยที่ไม่น่ารักใส่เพื่อนคืนไปบ้างเหมือนกับเราเนาะ
เออ
วันนึงเรา มันจะตกตะกอนได้เองว่าอยู่คนเดียวมันก็สบายใจเหมือนกัน การไม่ถูกชวนก็ไม่เป็นไร วันหลังก็ได้มันยังมีอีกหลายโอกาส
อืม อืม ใช่
อืม
เออใช่ว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่ final อ่ะมันไม่ใช่แบบสิ้นสุดแล้วสิ้นสุดทางเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเฟิงรู้สึกว่าเออสิ่งที่อยากฝากคือหลายคนน่ะเวลาเวลาที่ไม่ได้รับการชวนจะชอบรู้สึกว่าอ๋อเพราะเราเพราะเราไม่ได้เป็นคนสนุกใช่ปะเพราะเราเป็นคนแบบ
อืม อืม
introvert ใช่ปะเพราะเราเป็นคนไม่ได้ไม่ได้ตลกใช่ปะอะไรอย่างเงี้ยคือเฟิงอยากบอกเลยว่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่คนสนุกถึงแม้คุณจะไม่ใช่คนตลกแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าทุกสถานการณ์จะต้องการคนสนุกหรือคนตลกเออเฟิงรู้สึกว่าเฟิงมีเพื่อนหลากหลายแบบมากเลยแต่ว่าเหมือนบางทีวันเนี้ยเราอยากอยู่ใน
มันถาม คุณค่าในตัวเองใช่ไหมอืม อืม อืมๆ
mood ที่มันแบบสบายๆอ่ะ
อืม
เออคือคุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่ต้องการในทุกวินาทีของทุกสถานการณ์ของเพื่อนทุกคนเพราะว่าไม่งั้นแปลว่าเอาแล้ว character ของคุณคืออะไรล่ะอะไรอ่ะซึ่งถ้าสมมติคุณเป็นแบบนั้นได้มันก็โอเค
อาเป็นทุกอย่างเลย
get ป่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่สามารถลื่นไหลไปได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นน่ะบางทีอ่ะคุณอาจจะอยู่ในบาง
เออใช่ อืม
moment ที่ไม่ใช่ทุก moment แต่ว่ามันเป็นมันเป็น moment ที่ impact กับจิตใจเพื่อนคนหนึ่งมากๆเช่นสมมติว่าคนในครอบครัวของเขาเสียแล้วเขาคิดถึงคุณก่อนเพราะว่าเขารู้เลยว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจ
อืม อืม
เฮ้ยอันนี้มันโคตร meaningful เลยนะเออเฟิงเลยรู้สึกว่าการที่ใครสักคนหนึ่งมีความหมายกับอีกคนหนึ่งอ่ะมันเกิดขึ้นในหลายรูปแบบมากเลยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไปเที่ยวไม่ใช่ว่าไปกินข้าวอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เห็นด้วยแล้วก็ดีมากๆ กำลังนั่งคิดตามอยู่ว่าเพื่อนนึกถึงเราใน ในเวลาไหนวะ
<laughs> เออ
ที่ทำงานที่แน่ๆเลยที่ทำงานนึกถึงเราตอนไปกินเบียร์
ต้องไปกินเบียร์นั่นเองค่ะเออ
ใช่ แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าไปพิพิธภัณฑ์ไป ไปเดินซื้อของแบบสนุกๆอาจจะไม่ใช่เราอาจจะไม่ตอบโจทย์นะ ไปเจอกันร้านเหล้าแล้วกันอืม
เออ เออใช่แล้วเพื่อนชอบคิดถึงเราเวลาที่เหมือนแบบมีมีปัญหาในความรักแต่ว่าเอ้ยจริงๆเราก็เป็นคนตลกนะ
<laughs> เหรอ
เออเราไม่ได้เป็นซีรานีอย่างเดียวนะเธอเออ
<laughs> ชวนไปทำอย่างอื่นก็ได้ตลกตลกเหมือน่กัน
เออ ใช
โอเคค่ะ
อืม
ก็เป็นเป็นกำลังใจให้กับคนที่ที่กำลังน้อยใจเพื่อน แล้วก็ขอให้ทำความเข้าใจตัวเอง แล้วก็เพื่อนไปในเวลาเดียวกัน
แล้วอย่าโทษตัวเองถ้าเรารู้สึกเยอะเพราะว่าก็เราเป็นคนรักเพื่อนแล้วเราให้ค่ากับสิ่งนี้ไม่ต้องโทษตัวเองแต่ว่าสักวันหนึ่งอ่ะเฟิงเชื่อว่ามันจะหา
ใช่ ใช่
balance ให้กับใจได้เองแต่ว่าความกระท่อนกระแท่นความแบบกระอักกระอ่วนน่ะตอนนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อที่เราจะได้หา balance ของตัวเองเจอว่าโอเคเราจะอยู่ในโหมดไหนเราจะจัดการกับจิตใจตัวเองความคิดตัวเองยังไงถ้าเพื่อนไม่ได้ชวนเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆกับตัวเองแล้วก็รอคอยว่าวันหนึ่งมันจะเจอ balance ค่ะทุกคน
ใช่ นี่คือเราแนะนำได้ประมาณนี้
โอเค
ค่ะ ก็ขอฝากรายการเราไว้ด้วยนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ค่ะ ที่
ทุกช่องทางการรับฟังพอดแคสต์ของคุณนะคะหรือว่าพิมพ์เข้าไปใน YouTube Life Crisis แล้วก็ไปฟังได้เลยค่ะของ The Matter ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย